วิทยาศาสตร์
วิทยาศา สตร์ อันนี้ จี๊ด วาย วาย
กึก
นี่มันลูกตาปลอมนี่นา
คิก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 
เจน นี่เธออีกแล้วใช่ไหม
แหมก็อยากขวัญอ่อนเองทำไมล่ะคนอะไรแกล้งเหมือนเดิมทุกทีก็ตกใจทุกที รีบเอาไปคืนเลยไปโอ้โอ้
ชอบเอาของโรงเรียนมาเล่นแบบนี้ ถ้าหายไปจะหาที่ไหนมาชดใช้
แหมทำงอนไปได้ ฉันก็แค่ล้อเล่นน่ะกึก ไม่มีใครนี่นา เราคงคิดไปเองละมั้ง วันต่อมา
เย็นวัน วาย เจนแกล้งฉันอีกแล้วใช่ไหม
เอ๋
ได้เลยนี่แน่
อะจะทำอะไรน่ะ ฟ้าว แย่ละจะหาไม่เจอแล้วก็เราต้องเดือดร้อนแน่ๆมีหวังอาจารย์เอ็ดตายเลยหาอะไรอยู่หรอ ให้ฉันช่วยไหมดีเหมือนกันนายช่วยหน่อยนะ
น้องขอเป็นคน
ฉันทำหุ่นลูกตาจำปลอมของจำลองหายไปน่ะ หาไม่เจอเลยฉันเดือดร้อนแง่แง่ ครูต้องฟ้องพ่อแม่ฉันแน่เลย ไม่เป็นไรหรอกหาไม่เจอก็แค่ต้องชดใช้เท่านั้นเองเอ๋ชดใช้ ชดใช้ยังไง คลื่นคลื่น <laughs> ก็ชดใช้ด้วยดวงตาของเธอไงล่ะ จบแล้วผีไทยเย่เย่
นะคะก็อยากให้
อย่างที่บอกราคาแล้วหาซื้อได้ตามเซเว่นตอนนี้ซื้อมาแล้วนะ
แล้วมันจะมีผีโรงเรียนด้วย
แต่เราไม่เอ้ยขอให้เก็บถุง
เนี่ยดูผีโรงเรียน
เดี๋ยวนะเขาบอกให้เก็บสะสมให้หมดทุกเล่มนะ นี่ผีอังกฤษ
แต่เราทำเรื่องผีรอบโลกหายอ่ะ
ซื้อหรือยัง
เราทำผีรอบโลกหาย
ซื้อยังคะผีญี่ปุ่น ซื้อให้หมดทุกเล่มนะผีไทยเล่มนี้ไง นะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้า ไม่ชอบก็กดไม่ชอบนะคะส่วนใครที่อยากติดตามก็กด Subscribe ติดตามเลยนะคะบ๊ายบาย